และเราก็จะมาถ่ายคลิปการแกะกล่องสินค้าอันต่อไปกันค่ะ ก็คือ blush on มาแล้ว ไม่ได้มาแค่อันเดียวมา 2 อันนะคะ product นี้เขาขายมาพร้อมๆกับตัวที่เป็น Eye Shadow ที่นุ่นซื้อไปเมื่อปีที่แล้วนั่นเองนะคะ แต่อันนี้นุ่นซื้อตอนที่แบบฝาก upline ซื้อที่ญี่ปุ่นนะคะ ส่วนอันนี้ตอนแรกก็เห็นที่เว็บไซต์ของ Amway ที่ญี่ปุ่นนะเขาขายอยู่ก็เลยคิดว่าเอ้ยถ้าเกิดใครไปญี่ปุ่นก็อยากจะฝากซื้อนะแต่เผอิญว่า Artistry เขาก็ประกาศในเว็บไซต์ ไม่ใช่สิ ประกาศใน Facebook เลยว่าตัวนี้มาขายวันที่ 5 ธันวาที่ผ่านมานะคะ ก็ซื้อมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่ต้องไปถึงญี่ปุ่นนะคะ เดี๋ยวมาแกะกล่องกันค่ะ มี 2 สี มีทั้งหมด 2 สีนะคะ ก็จะเป็นสีโทนชมพูกับสีโทนส้มเลยนะคะ ก็คือแบบแบ่งเป็นแบบสีโทนร้อนโทนเย็นไปเลยง่าย ๆนะคะ ก็จะได้เข้ากับตัว blush on เนอะไม่ใช่จะได้เข้ากับตัว eye shadow ทว่า eye shadow ที่มาขายในเมืองไทยนะคะ ไม่ขายอยู่สีเดียวก็คือสี อะไรเอ่ย ที่เหมือนแบบเป็นสี smoky ชื่อสี Stunning Sky นะคะ อันนี้ไม่ได้ขายนะคะ อันนี้คือนุ่น ฝากซื้อมาจากญี่ปุ่นนะคะ แต่ว่า 3 สีทั้งหมดนะคะ มีขายหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีแบบ Berry Garden นะคะ หรือว่าสี Peach Basket นะคะและอีกอันนึงก็คือเป็นสี Golden Harvest นะคะ ก็คือจะเป็นแบบ 3 สีที่แบบว่า สาวๆ คนไทยสามารถใช้ได้นะคะ ก็ถ้าเกิดเป็นโทนเย็นก็จะเป็นสี Berry Garden นะคะ ออกแบบม่วงๆหน่อยนะคะ แต่ถ้าเกิดแบบเป็นโทนร้อนก็จะเป็นสี Peach Basket นะคะ แล้วก็มีสีหนึ่งที่สามารถใช้ได้ทั้งโทนร้อนโทนเย็นก็คือจะเป็นสีออกโทนน้ำตาลนะคะ ก็คือเป็น Golden Harvest นั่นเองนะคะ อันนี้ซึ่งนุ่นแกะกล่องไปแล้วเนอะก็เดี๋ยวไปดูในคลิปที่นุ่นทำไว้ค่ะ เดี๋ยวนุ่นจะแปะลิงก์ไว้ให้นะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นตัว blush on blush on สีแรกนะคะ แกะยากจังเลยกลัวกล่องขาดไม่ใช่อะไร ตลับ เหมือนกับของ คล้ายๆกันเลยในตลับแต่นี้เขาจะเล็กกว่าเนาะ นี่อันนี้คือตลับ blush on นะคะ มีสองสีเขาเหมือนว่าจะเป็น texture แบบสีครีมเป็น texture เนื้อครีมแต่เป็น texture เนื้อฝุ่นนะคะ เป็นแบบนี้ อุ้ยน่ารักมาก อันนี้น่าจะเป็นเนื้อฝุ่นเนาะส่วนแบบครีมเขาก็แบบมีฝาปิดไว้ให้นะคะ ก็แบบเปิดฝาได้เนาะนี่ แล้วก็แบบเป็นสีฝุ่นนะคะ ขออนุญาตปาดได้ไหมนะ ลองปาดดูสิ ปาดแบบ ปาดสีมาก่อนสิ เราต้องแบบปาดเยอะนิดนึงเนาะ หรือว่าจะต้องแบบปาดสีฝุ่นก่อน หรือว่าอยากจะต้องแบบปาดเนื้อครีมก่อนเราให้มาปาดสีฝุ่นก็ไม่รู้เนาะ เออกลัวแบบไม่ติดใช่ไหม เออ แต่แบบติดอยู่ที่มือนะ แต่ไม่ได้ติดอยู่ตรงนี้เลยนะคะ แต่ถ้าเกิดเท่าที่ดูก็แบบน่าอยู่นะเนี่ยพอเปิดไฟนี้มองไม่เห็นอีกแล้วนะคะ ก็ยังมองไม่เห็นอยู่ดีเนาะ เพราะว่าแบบเราไปถ่ายตอนกลางคืนแล้วนะคะ ก็ได้อยู่แหละจริงๆแล้วอะแต่ถ้าให้ดีก็ต้องแบบลองใช้ ตัวแปรง ฉันก็แปรงอันเดิมอีกแล้วเมื่อกี้ที่แบบ ทำรองพื้นอยู่ นี่นะคะเดี๋ยวเรามาดูแบบ ก็ไม่ได้ชมพูแบบจ๋ามากนะแต่ก็ให้แบบ เห็นนิดนึงนะคะแต่ว่าถ้าเกิดมาเป็นตัวฝุ่นน่ะ ฝุ่นก็จะเบาๆหน่อยเนาะ สีฝุ่นก็คือแทบมองไม่เห็นเลยนะคะมันเหมือนจะต้องแบบทาสีครีมก่อนนะเนอะไอตัวเนื้อครีมก่อนนะแล้วค่อยเอาแบบสีฝุ่นแบบมาแตะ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 จริงๆนะถ้าเกิดแบบพอผิวแห้งๆอ่ะมันไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่อาจจะต้องเหมือนแบบเป็นผิวที่เหมือนแบบมีความชื้นประมาณนึงเราอาจจะต้องแบบทาแบบพวกรองพื้นแล้วเราก็แบบปะแป้งฝุ่นไปประมาณนึงอยู่แล้วค่อยเอานี้ลองถ่ายทับอีกทีนึงนะคะหรือไม่ก็ใช้แบบเป็น cushion ก็น่าจะดีนะอันนี้สีชมพูนะคะเดี๋ยวไปดูสีส้มกัน
อ๋อนี่สีส้ม ฉันดูชื่อผิด อันเมื่อกี้นี้เป็นสีส้มนะคะ แล้วเราก็ไม่ได้อ่านชื่อให้ฟังนะสีส้มเป็น 03 ชื่อ Movie Night นะคะ เขาก็จะมีสองสีแบบนี้นะคะ สีแรกข้างบนนะที่แบบเป็นเนื้อครีมมันก็จะเป็น Fuchsia Flirt นะคะ อันล่างก็จะเป็น Lilac Luster นะคะ แต่ทำไมเราดูแบบ หรือว่าเราดูในนี้แล้วมันดูเนื้อชมพู อ๋อ มันเป็นแบบส้มอมชมพูเหรอ แต่ต้องดูสีชมพูก่อนว่าสีชมพูถ้าเกิดเทียบกันแล้วเป็นยังไงชมพูแบบชมพูจ๋าไหม มันน่าจะคล้ายๆกับสีพีชแบบ peachy pink หรือพีชอะไรสักอย่างหนึ่งของแบบสีเก่าของ Artistry อันเดิมเนาะ
อ๋อ seriously จริงดิทำไมนี่เป็นสี Pink Spring Fling สีส้มจริงเหรอ งง แต่พอดูนี้เป็นสีส้มจริงๆ เพราะฉะนั้นอันเมื่อกี้เนี้ยสีชมพูถูกแล้ว นะคะ อันที่นุ่นแกะคืออันนี้นะ อันนี้ออกชมพูก็คือเป็น Fuchsia Flirt นะคะกับ Lilac Luster นะคะอันนี้เป็นโทนชมพูก็คือ 03 เป็นเบอร์โทนชมพู แต่ถ้าเกิดเป็น 02 Pink Spring Fling เนี่ยก็คือ pink มันไม่ใช่ pink แบบไม่ได้โทน ไม่ใช่โทนชมพู แต่อันนี้จะเหมาะกับคนแบบผิวโทนเหลืองหรือโทนร้อนนะคะ เพราะว่าสีก็ต่างกันมากอ่ะเดี๋ยวให้เทียบสีกันอย่างนี้เลย เขาจะมี นี่ ต่างกันอย่างสิ้นเชิงเห็นไหมอันนี้ชมพูมาก อันนี้ส้มนะคะ เดี๋ยวมาดูสีส้มกันสิ ว่าเป็นยังไง มันก็ไม่ค่อยในเนื้อครีมเท่าไหร่เนาะเอาจริงๆอะ แต่พอแบบเอาแปรงไปลองนั่นดูส้ม ส้มส้มหยุดแบบไม่มีอะไรกัน ไปครับแปะตรงนี้ แต่พอมาเทียบดูตรงนี้อันนี้ชมพูเนาะอันนี้ก็ส้มเนาะ ส้มส้มจริงๆส้มส้ม ส้มจริงๆคุณดูพออย่างเงี้ย นี่คือชมพูนี่คือสีส้มเลยนะคะก็คือถ้าเกิดเราทำ makeup base ก่อนอย่างเงี้ยแล้วเราก็เหมือนแบบ ไม่ต้องการปกปิดอะไรมากเลยก็แค่แบบ ทาปาก ปัดแก้มก็ไปได้แล้วนะคะ แต่บางทีปัดแก้มถ้าเกิดเหมือนแบบว่าผิวหน้าเราแบบ ทาแบบเป็นฝุ่นแบบบางทีมันก็เกาะติดไม่ได้ดีเนาะพอมันเป็นเนื้อครีมอย่างเงี้ยมันก็จะเกาะติดได้ดีขึ้นนะคะ แล้วแบบบางทีก็อาจจะเหมือนแบบแค่มีอันนี้ตลับเดียวเราแต่งตาแต่งแก้มเสร็จแล้วก็มีลิปสติกแล้วออกจากบ้านได้เลยอะไรอย่างงี้ก็ได้เหมือนกันเพราะว่าก็จะเหมาะสำหรับสาวๆที่เหมือนแบบฉันไม่ต้องการแต่งหน้าอะไรมากมาย ฉันต้องการแค่เบาๆ แล้วฉันก็สามารถออกจากบ้านได้เลยนะคะ ก็เป็นตัวเลือกที่ดีมากเลยนะและที่สุดก็คือ อุปกรณ์แต่งหน้าของดิฉันก็คือครบหมดแล้วนะคะ เพราะตอนนี้ก็คือมีทั้ง blush on มีทั้ง eye shadow แล้วก็มีตัวลิปสติก รวมถึงรองพื้นต่างๆ ที่เหมือนแบบมีทั้งตัว cushion ด้วย มีทั้งแบบรองพื้นแบบ 24 ชั่วโมง รองพื้นแบบ 10 ชั่วโมง ลิปสติกก็มีทั้งแบบเนื้อครีมเนื้อ matte นะคะ ก็ครบวงจรแล้วรวมถึงแบบอุปกรณ์แต่งหน้าที่ Artistry ทำออกมาใหม่ทุกอย่างนะคะ และที่สำคัญเลย คือช่วงนี้ที่ความที่ว่าเขาขายตัว Eyeshadow ใหม่กับตัว Blush On ใหม่ เขาก็เลยมีโปรโมชั่นว่าถ้าเกิดคุณซื้อ 3 ชิ้นเนอะ เพราะว่าทุกคนคงจะต้องซื้อแบบ Blush On 2 ชิ้น Blush On อยู่แค่ 2 สีนะแต่บางคนเหมือนแบบเออฉันอยากจะซื้อ Eyeshadow สัก 2 สีแล้วก็ Blush On 1 สีอะไรอย่างเงี้ยก็คือเป็นเศษ3ตลับ เราก็แลกซื้อเป็นชุดแต่งหน้า อันใหม่มาได้เลยนะคะ แบบตกแต่งแบบเบาๆ สีแบบเป็น pink gold อันนี้ก็เป็นแปรงแป้งนะคะ อันนี้ก็น่าจะเป็นแปรงแบบ สองอันนี้น่าจะตกแต่งดวงตานะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นตัวไว้ตกแต่งคิ้วนะคะ แล้วเราก็มีเป็นตัว <laughs> น่ารักก็แปรงอันนี้เอาไว้แบบ ทาปากเนอะไม่ต้องแบบอะไรมากบางทีทาปากเสร็จเราจะเอาแบบมาแต้มแต้มแต้มตรงตานิดนึงก็ได้เหมือนกันมันก็ใช้วิธีนี้บ่อยนะเพราะว่าตอนนั้นที่ออกมาคือเขาจะมีแค่เป็นแปรงรองพื้นกับแปรงทาปากที่เป็นแบบพู่กันแบบนี้แล้วก็ มีเป็น ไม่แน่ใจว่า1ชิ้นหรือ2ชิ้น แล้วก็ช่วงนั้นก็คือเป็นทำโปรโมชั่นกับของ Artistry นี่แหละที่แบบออกรองพื้นกับลิปสติกมาใหม่นะคะ ก็จะมีมาแต่นี่ก็คือทำแบบดีขึ้นแล้วแปรงดูดีมากเลย แล้วก็มีกระเป๋าอีกแล้ว คนเราจะต้องมีกระเป๋าเมคอัพไว้กี่อันก็ไม่รู้นะคะนุ่นมีทั้งใบใหญ่แล้วก็มีใบเล็กอันนี้ เหมาะสำหรับไปต่างจังหวัดกับไปต่างประเทศเนอะแล้วก็แบบ เอาไว้ใส่แบบพวกรองพื้นบ้าง อาจจะแบบตลับแป้ง อาจจะแบบ โทนเมคอัพอะไรอย่างงี้ cushion อะไรอย่างงี้ก็เอาไปได้เลยทำให้เราได้แต่งหน้าได้ง่ายขึ้น แล้วก็ประหยัดเวลาได้มากขึ้นด้วยนะคะ รวมถึงเราจะได้เวลาแบบ ที่เราจะต้องมาใช้เวลาในการแต่งหน้าไปทำกิจกรรมเพิ่มเติม เพื่อทำให้เรามีชีวิตที่ความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะคะ วันนี้ก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ เป็นคลิปสั้นๆนะคะ เพราะว่าเรามีผลิตภัณฑ์แค่ตัวนี้เองนะคะ เดี๋ยวรอบต่อไปนุ่นจะมาแต่งหน้าแบบ full scale ให้ดูและให้ดูด้วยว่าปกติแล้ว ผลิตภัณฑ์ทั้งหมด นุ่นชอบใช้ตัวไหนมากที่สุดนะคะ ที่แบบตอบโจทย์กับชีวิตนุ่นมากเลยนะคะ วันนี้ก็ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย